ที่นี่ใช่ไหม ที่บอกว่า เป็นอู่ของบังนัด แต่บรรยากาศมันไม่ใช่เลย มีแต่ ดงหอยวันนี้เดี๋ยวน่าจะใช่มั้งเดี๋ยวลองเรียกดูเห็นเขาบอกว่าแนะนำบอกว่าที่นี่เซ็ตโช้คนี่ระดับหัวเลยคนหนึ่งของประเทศไทยเลยมั้งเนี่ยแต่แบบเป็นอู่บ้านๆนะเดี๋ยวเราลองเรียกดูว่าบังนัดอยู่หรือเปล่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวบังนัด ดี
โอ้ยสวัสดีครับพี่
มาแล้วมาแล้วเจ้าของอู่ทำไมทาง
โอ้ทาง ทางเข้าเจอแชะหน่อยพี่
ทำไมทางเข้ามันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยฮะ
โอ้
ไปทำอะไรกับหอยเนี่ยหอยตายเป็นนี้เลย
ที่บ้านเขาอ่าทำหอยแมงภู่ครับ
ไม่ได้ burn หอยใช่ไหม
ไม่ได้เบอร์นะพี่
โอ้โห รูปทรงน่าจะ burn นะเนี่ย ของนัด
ครับผม
นี่เขาบอกว่าเซ็ตโช้คนี่ต้องมาหาแกเลย
ถ้าถ้าแม่กลองก็น่าจะเป็นที่ผมที่เดียวแล้วมั้งพี่
ไม่ใช่แม่กองอ่ะเมื่อกี้ไปนครปฐมมาคนนครปฐมก็บอกต้องมาดีนี่
อ๋อก็ถ้า เอฟ ซี ก็มีหลายที่พี่แต่ถ้า
ทั่วไทยเลยปะ
ดังถึงเวียดนามพี่
เวียดนามด้วย
เวียดนามนี่ดัง
คุยกับเขายังไงสไลโจ้ยสไลโจ้ยเหรอ
แปลภาษา ใช่พี่
บางนัดท่านในโลกโซเชียลจะต้องถอดเสื้อวันนี้ท่านผู้ชมผมพามาดูช่างที่ประวัติไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆครับก่อนที่จะมาเป็นบังนัดอู่สีซ่อมโช้คทับรับทำสี
ครับผม
พี่ขออนุญาตเข้าเข้าในอู่เลยนะ
เข้าหน่อยพี่แต่ทางเดินลำบากกันนะ
ไป ครับผมไปไปไป
โอเคครับพี่สวัสดีครับผมก็ผมบังนัดอุตมศรีนะครับผม
ก่อนที่จะมาเป็นบังนัด ทำโช้คเนี่ย ไปเรียนมาจากไหนเนี่ย
อ่าถ้าเอาความจริงแล้วก็คือ เราอยากมีอาชีพเลี้ยงตัวเองนะครับเราก็เลยพลิกผันตัวเองความรู้นะครับผมก็มาจากรถตัวเองครับก็เราอยากแค่ลองเฉยๆว่าตัวเนี้ยโช้คเก่ามันเสียแล้วเราอยากซ่อมดูว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ มีลูกค้าสนใจเรานะครับเราก็เลยได้มีโอกาสได้ทำของลูกค้านะครับที่มาของผมก็ประมาณนี้นะครับวัยรุ่นสร้างตัวครับ
เป็นวัยรุ่นสร้างตัว
ใช่ครับ
ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นอาจารย์นัดปรมาจารย์แห่งโช้คได้ปะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นพี่แต่ก็ถ้ามีงานซ่อมโช้คก็หาผมได้ตลอดเลย
ใช่ไหมจบแน่นอน
ได้ จบแน่นอนครับผมรับประกัน
ราคาเป็นไงนัด
ราคามันก็อยู่ที่รุ่นนะครับพี่มันไม่แพงนะครับ
ไม่แพงใช่ไหม
ถ้าเอาเป็นยึดหลักตลาดเนี่ยซ่อมจบไม่แพงแน่นอน
อ่ะ
อ่าแต่ถ้าซ่อมไม่จบยังไงก็มองแพงพี่ถ้าอย่างบางรุ่นอย่างที่ผมเคยซ่อมรุ่นนี้อ่าถ้าซื้อใหม่มันก็อยู่ประมาณ สามสี่ พัน
อืม
อ่าบางคนอยากซ่อมอยากทำสีสปริงอ่าราคางบก็สมมติเราซ่อมแปดร้อยทำสีสปริงเจ็ดร้อยก็คู่พันห้าอ่าถ้าใครมองแพงบางคนอาจจะไม่ทำซื้อโช้คใหม่ดีกว่า
บางนัด
ครับผม
โช้คพี่อ่ะ พี่ถามหน่อยน้ำหนักพี่เยอะๆอย่างเงี้ยสักร้อยโลเงี้ย
สบายครับพี่
จริง
จริงผมรับ
ต้องเซตแบบไหนอะ
ต้องเซ็ตค่าน้ำหนักเราต้องเซตอันดับแรกเราต้องเซตค่าน้ำมันก่อนนะครับอันดับแรกน้ำมันนะเราก็ต้องเลือกใช้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าลูกค้าน้ำหนักเยอะเราต้องเซตน้ำหนักน้ำมันที่หนืดนะครับแล้วค่าสปริงที่ใหญ่กว่านะครับอย่างตัวเนี้ยถ้าไปรับน้ำหนักถึงร้อยกว่าโลรับไม่ไหวนะครับ
เออ ทำไมอะ
สปริงอ่อน
ต้องเปลี่ยนสปริงอีก
ถูกต้องครับ
เอาแล้วพี่ใช้สปริงเดิมไม่ได้หรอ
ได้ไหมได้พี่ถ้าเราอยากประหยัดแต่ทีเนี้ยมันจะไม่ได้ ในสิ่งที่เราต้องการมากมาย
ก็คือถ้าพี่อยากได้หนึบมันไม่ได้แน่นอนถ้าใช้สปริงเดิม
ใช่พี่ก็คือ
อ๋อ
ค่าต้องอยู่ที่ว่าโช้คตัวนี้ที่พี่ใช้อยู่เนี่ยมันมีอาการแบบไหนครับแข็งนิ่ม
แข็ง
อ่าถ้าแข็งก็ต้องเปลี่ยนสปริงที่อ่อนลง
อ๋อ
อ่าแต่ถ้ามันนิ่มเราต้องเปลี่ยนสปริงที่แข็งขึ้นเพื่อโช้ค
ต้องเซ็ตน้ำมันใหม่ด้วยไหม
ถ้าให้ดีต้องเซ็ตใหม่พี่เราจะได้เราได้ได้สัดส่วนที่ลงตัวนะครับเพราะบางทีอ่ะเราไม่รู้ว่าโช้คอ่ะเขาเซ็ตมาเท่ากันไหมอันเนี้ยสมมติว่า
โอ้ยแข็งโป๊กเลยดึงก็ไม่ขึ้น
อ่า อาการอันเนี้ยอาการติดหนืด
ติดหนืด
โช้ค ติดหนืดเพราะโช้คตัวนี้เป็นสปริงค่าอ่อนต้องใช้ค่าหนืดช่วย
อืม
ถ้าโช้คคืนตัวเร็วสปริงเท่ากับว่าการโช้คไม่ซับ
อ๋อ เอาแล้วจะเซ็ตยังไงเนี่ยสมมติกดลงไปอ่ะลองกดให้พี่ดูหน่อยทั้งสองข้างเลย
อันนี้ ปุ๊บ อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยโช้คตัวนี้มีค่า K แล้วอ่าทำไมคืนตัวเพราะผมได้อัดแก๊สเรียบร้อยแล้วข้างนี้ไม่มีค่า K ผมเปรียบเทียบให้ฟังก็คือ
อ่า
ข้างนี้นะครับเสียหายข้างนี้ไม่เสียหายข้างนี้ไม่เสียหายจะเป็นแบบนี้
แล้วเซตให้เขากลับมาปกติได้ป่ะแบบเนี้ย
ได้ครับพี่
เอาทำให้ดูหน่อยสิปกติทำยังไงเนี่ย
จัดไปครับพี่อ่าอันนี้เราก็ต้องหาค่าหนึบๆนะครับ นี่เราก็อัดแก๊สของไนโตรเจนนะครับเข้าไปอัตราที่เรา ให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับผมอ่า เราก็มากด
ต้องมาทดทดลองอีกทีหนึ่ง
เรามาทดลองอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะได้ค่า K ที่เป๊ะ
เฮ้ย
เห็นไหมครับ
ขึ้นพร้อมกันเลยอะ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย คือคือมันจะใกล้เคียงที่สุดนะครับพี่ อ่า
เออ
เห็นไหมครับมันจะใกล้เคียงที่สุดนะครับ
เฮ้ยแต่บางนัดกดอย่างเงี้ยบางนัดจะรู้แรงตัวเองได้ไง
อ่าทำมาเยอะพี่มันเป็นการชำนาญนะครับ
สมมติว่าคนอื่นมากดอย่างเงี้ย มันมันจะยังใกล้เคียงกันไหม
ใกล้เคียงพี่
เอาจริง
เหมือนกัน
เอาเดี๋ยวพี่ให้โอมามากดให้ดูหน่อยโอกดให้ดูหน่อยโอตัวใหญ่ๆอย่างงี้กดลงไปปั๊บมันจะคืนค่าเท่ากันไหม
คืนเท่ากัน
เฮ้ย
ถ้าเราปล่อยคืนเท่ากันก็คือมันจะเป็นแบบนี้ คือชัดเจนเลย มันจะได้ค่านะครับพี่แต่ถามว่ามันจะมีผิดเพี้ยนกันบ้างก็มีนะครับแต่พอเราใช้สัดส่วนอัตราน้ำมันเข้าที่แล้วโช้คมันก็จะเข้าอัตราของมัน
ครับ สปริงข้างในนะก็คือรับทำด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่คือรับสปริงอ่างานผมเนี่ยจะเน้นเป็นสปริงเป็นหลัก
เหมือนทำสปริงแบบเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยเป็นสี ทู เค เป็นสี ลุงสีอะไรได้หมดเลย
แล้วแต่ชอบ
เท่าไหร่อ่ะ
ก็ไม่แพงราคาเท่ากัน ไม่หนีกัน
ไม่หนีกันหมายถึง
ไม่หนีกันก็คือเจ็ดร้อยก็ตายตัวพี่นอกจากว่า
โอ
จะสีแวกเราต้องไปสั่งผสมที่ร้านอันนี้ก็จะเพิ่มไปสักหน่อยหนึ่งพี่
้ อ่าบางนัดจัดให้
อ่า ก็แต่ไม่เยอะกัน ใช่อย่างเช่นอย่างเช่นสีเขียวเงี้ยพี่อ่ะ
เอา เอาออกมาดู
อย่างสีเขียวเงี้ยลูกค้าอยากได้แบบทำนองว่าเนี่ยอย่างเนี้ยเราถ้าเราไม่มีเราก็ต้องสั่งผสม
อืม
เนี่ยถ้าเราไม่มีเรา
โอ้ยเขียวสวยเลย
เราก็ต้องสั่งผสมให้ลูกค้า
เขียวมะนาว
ใช่แต่ถ้าเรามีราคามันก็อยู่แค่ตายตัว
เจ็ดร้อยนี่คือคู่หนึ่งใช่ไหม
คู่หนึ่งพี่ คู่หนึ่ง
ไม่แพงนะ
ผมว่าไม่แพงนะครับถ้าใครดูคลิปผมผมหมุนเป็นร้อยรอบ นะ
นี่
ผมหมุนเป็นร้อยรอบกว่าจะได้สปริงที่ร่องแบบนี้นะครับละเอียดแบบนี้ไม่ง่ายนะพี่นะ พอน้ำยาลอกสีพอจะเข้าถึงก็คือ
งานมืองานมือมันไม่ใช่งานโรงโรงงานเนาะ
งานมือพี่ ใช่ก็คือเราก็จัดให้เต็มที่นะ
เออ
เอาให้สวยที่สุด
นั่นนั่นเหมือนเหมือนเหมือนฝาของนูโวใช่ป่ะน่ะ
ใช่พี่โนวานูโว
ไหนมาดูหน่อย
นูโวพี่
ถือได้ป่ะ
ได้พี่แต่ต้องเป็นครบชุดนะถึงจะหล่อ
ว่าไปโอ้แม่งสีโคตรสวยโอ้เย็ดเค
พี่ ก็คือมันจะเป็นแบบนี้
บางนัดเอาเรื่องว่ะ
อันนี้งานร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เท่าไหร่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์งานรีบนิดนึงไม่ค่อยสวย
ไม่สวยแกแล้วนะเนี่ย
อันนี้ไม่สวยนะ
นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้งานรีบนะครับผมให้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆแล้วงานผมต้องเก็บรายละเอียดกว่านี้นิดนึง
เท่าไหร่อย่างงี้มาทำ
อันนี้ชุดนี้แปดร้อยพี่
เฮ้ย
จริง
ได้อะไร
ได้ความภูมิใจของลูกค้า ความชมแต่เราได้กำไรอยู่แล้วแต่เราไม่ได้เยอะ
คนอื่นเขาอาจจะแบบโหราคาไปไกลนั่นน่ะสองพันห้าต้องมีแล้วมันน่ะ
ได้พี่แต่เราได้กำไรเอานิดเดียวพอพี่อย่าไปเอาเยอะเพราะบางทีอะลูกค้าบางคนไม่เหมือนกันพี่ตรงนี้ตำหนิหน่อยพี่ตรงนี้ตำหนิอีกแล้วเราจะกลายเป็นแก้ไงให้ลูกค้าไม่ดูจบ่
อืม อา
ในเบื้องราคาเนี้ยมันก็ราคาที่ว่าทั่วไปแล้วพี่ไม่น่าเกลียดไม่อะไรนะ
ครับบางนัด
อ่าก็คือลูกค้าไปได้ผมก็ไปได้
แปดร้อย
ยังไงก็รอด
ทำเถอะ
จริงพี่ผมบอกเลยว่ายังไงก็รอด
ไปซื้อสี่กระป๋องมามามาเองก็หลายร้อยแล้วอะ
แล้วงานผมไม่ได้ทำนอกเดียวนะ ข้างในผมก็ยิงทรายให้หมดนะยิงเป็นทรายตู้ดิบที่ผมทำเอง
เป็นเล่นไป
ยิงให้ครบนะครับ
สวยทั้งภายนอกสวยทั้งภายใน
ภายในผมทำให้หมดนะ
เห็นบอกว่างานเยอะจริงหรือเปล่าราคาคุยหรือเปล่าพีเอสพามาดูตรงนี้
ไม่คุยจริงพี่ นะอันนี้งานลูกค้าทั้งนั้นเลยรอบใหม่จะจะ
โอ้โหเห็นนะไอ้ที่กองอยู่นี่คือลูกค้ารอ
นะ ใช่พี่ของลูกค้าเราก็ save งานหมดนะว่าเราเราไม่ได้วางซ้อนกันขนาดนั้นนะเราวางเราต้องห่อของให้ลูกค้า
อ่ะ พอโช้คมันมีราคา
ก็ ก็มีราคาพี่ไม่ใช่ว่าเห็นกองนี้ให้ลูกค้าทำอะไรอย่างนี้เราก็ save งานให้ลูก
อ่ะตัวอย่างลองเห็นไหม
อ่าเราก็ save งานลูกค้าที่สุดแต่พอเราเสร็จแล้วเราก็จะวางแยกเป็นชิ้นๆแบบนี้
เหมือนพวกนี้มาทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนโชว่าอย่างเงี้ย
พวกนี้ซ่อมพี่ อ่าอันนี้เป็นงานเทียมพี่ลูกค้าติดรั่วแก้ปลั๊กนะครับเราก็ต้องแก้ให้เขาใหม่อ่าหลัก
เหมือนแก้เหมือนแก้งานเทียมแกก็รับแก้ด้วยเหรอ
ๆรับแก้พี่งานเทียม
กี่บาทงานเทียม
ไม่หนีกันราคาผมจะตีราคาเท่ากันเลยพี่นอก
ราคาเป็นแท้เลย
ราคาเป็นอ่าเป็นโช้คเทียมไม่ได้พี่แต่มันจะมีบางตัวที่เป็นซีลสองชั้นซึ่งงานเทียมบางทีมันแพงกว่าแท้ด้วยซ้ำงานซ่อม
เอาเหมือนเหมือนพี่เห็นเออรินด้วยมีเออรินก็มาด้วย
นี่พี่โอลินงานแท้แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นการซ่อมแล้วน่าจะโดนย้อมแมวมาพอสมควร
โดนย้อมแมวดูยังไง
ใช่พี่ นี่ครับหัวกะโหลกก็คือชุดหัวกะโหลกอะการดีไซเนอร์ของเขาอะงานแท้ไม่ใช่แบบนี้แน่นอนพี่อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูงานแท้
บ้าบอเจ้าของรู้ยังเนี่ย
นะ
เจ้าของรู้ยัง
เจ้าของยังไม่รู้ครับยังไม่ได้แจ้งลูกค้าเลย
กรรม
อ่าทำไมถึงมองผมมองว่าเป็นงานแท้ไอ้งานเทียมอันนี้งานแท้
โม่ไม่เหมือนกันเลย
แตกต่างกันไหมครับ
มาก
อ่าก็คืองานแท้ระบบแหวนชิมยังไงเขาต้องสร้างดีอยู่แล้วพี่แหวนชิมเขา
เออ
ต้องเรียงดีอะไรต้องดีอันนี้ก็คือรูเดียวตีเป็นโช้คเทียมเลยเพราะอะไร ขนาดโช้คเทียมผมยังมองว่าดีกว่าเลยนะครับโช้คเทียมนะ
เออจริงว่ะ
ยังดีกว่าเลยครับ
เออจริงว่ะ
อ่าอันนี้ยอมย้อมแมวมาเป็นเป็นเหมือนเป็นงาน วาย เอส ตัวเทียมเลยนะครับ
อ๋อเหมือนเหมือนลูกค้าเขาไม่รู้เวลาซื้อมาเนาะ
ใช่ แล้วซ่อมไปเนี่ยถามว่าใช้ดีไหมผมบอกเลยว่ามีผลเสียแน่นอนเด้งปักไม่ซับ
เอาแล้วบางนัดอย่างนี้ลูกค้าแบบรู้นี่เขาไม่ตกใจเลยเหรอ
ก็ตกใจพี่แต่เราก็ยินดีแก้เขาหาอะไรให้เขาทำกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมที่สุดอ่าไหนๆถ้าลูกค้าเขาโอเคที่เราแจ้งรายละเอียดการซ่อมนะเพราะผมดูตรงแล้วตัวนี้น่าจะเปลี่ยนแกนมาพี่น่าจะเปลี่ยนแกนมา
อืม
อ่าตัวนี้น่าจะแกนเสียแล้วทางร้านเขาน่าจะเปลี่ยนแกนแล้วทีนี้เขาไม่มีอะไรเขาก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา
ตายแล้วมาซ่อมโช้คอยู่ดีๆได้ของปลอมเฉย
เนี่ยโช้คแพงพี่บางคนย้อมแมวมาไม่มีซีลเลยใส่เป็นยางกระแทกมา
อันนี้แสดงว่าต้องเป็นมือสองมา
ใช่พี่เป็นมือสองมานี่แล้วก็ตัวนี้เป็นงานโชว่าเทียม
เออ
ที่มีปัญหาบ่อยๆนะครับอ่าผมก็จะไม่ค่อยแนะนำนะผมบอกเลยว่าไม่ค่อยแนะนำเพราะอะไรก็คือมัน
เพราะมันเทียม
มันเทียมใช่แต่ถ้าเทียม
<laughs>
แนะนำให้ไปเป็นตัวนี้
อ่า
คนละลูกเล่นกันนะครับลูกเล่นมันไม่เหมือนกันอันนี้ค่าหนืดโดยแหวนชิมอันนี้ค่าหนืดโดยน้ำมัน ต่างกัน
อืม
อ่าอันนี้ค่าหนืดโดยน้ำมันแหวนชิมเรียงได้เราจะหนืดแค่ไหนจะหนืดแค่ไหนเราก็สามารถเพิ่มเติม step ได้
เดี๋ยวน้ำมันที่เซ็ตโช้คของของร้านบางนัดเนี่ยเป็นน้ำมันเกรดไหนหนืดเท่าไหร่
อ่า หนืดเบอร์หกแปดพี่เป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับก็คือจะได้สัดส่วนที่เราต้องการมากที่สุด
อ๋อค่ามันจะ
อ่า ค่าเราจะได้กับน้ำหนักทั่วไปที่เราต้องการเยอะ
ขับ
อ่าจะไม่เพี้ยนนอกจากว่าโช้คเทียมแค่นั้นเองที่เราต้องการใช้เบอร์หนืดกว่า
เหมือนโช้คที่ลูกค้าส่งมาให้นัดทำเนี่ยอิงจากน้ำหนักของลูกค้าเลยเหรอ
ใช่พี่ผมจะเล่นน้ำหนักของลูกค้าเป็นหลัก
ถามน้ำหนักเลย
ทำน้ำหนักเป็นหลักเลยลูกค้าใช้งานเท่าไหร่ลูกค้าวิ่งวินลูกค้าส่งของคือค่าน้ำหนักของสปริงเนี่ย
อ่า
มันจะอยู่ที่ตรงนี้
อ่า
นะสมมุติว่าโช้คเราอ่ะมีความอ่อนตัวอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนโช้คให้ดู
ครับ
จะได้มองเห็นภาพกันชัดเจนั
ช ดๆเลย
นะครับนี่ อ่ะอย่างอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ
เอามา อันนี้เป็นอะไรวาย เอส
วาย เอส
G Series
G Series
เออ
อ่าลูกค้าสั่งทำสีสปริงแดง
ครับ
แก้วอ่าอันนี้เป็นค่าน้ำหนักที่ผมเอาเป็นค่าปกติก่อนนะครับสมมุติว่าลูกค้าน้ำหนักเจ็ดสิบผมก็จะเน้นเจ็ดสิบผมไม่ได้ปรับอย่างนี้นะ
เดี๋ยวนะคำว่าปกติคือคือมาจากโรงงานก็เป็นแบบนี้
ก็จะนุ่ม ใช่แล้วแต่ตัวด้วย
ไม่ไม่ได้ปรับ
อ่าไม่ได้ปรับ
อ่า
อ่าก็คือจะประมาณนี้นุ่มๆ
อ่า
อันนี้คือน้ำหนักเจ็ดสิบ
อ่า
นี่สมมติว่า
ทีนี้ลูกค้าเป็นวิน
เป็นวินลูกค้าอยากได้น้ำหนักเพิ่มอ่าเราก็ต้องมาปรับอย่างนี้ลงอ่าบางคนเขาคิดว่าตัวนี้เป็นเป็นค่าความสูงความต่ำ
อ่าอ่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับเป็นค่าน้ำหนักของสปริงนะครับถามว่าทำไมเราต้องมาปรับเราต้องมาปรับช่วยครั้งที่เราเซ็ตเซ็ตน้ำมันแล้วอัดแก๊สแล้ว
อ่า
มันไม่พอนะครับเพราะอัตราน้ำมันกับน้ำมันแก๊สเนี่ยพวกนี้มันก็จะได้ของปริมาณของระบบภายใน
สมมติว่าลูกค้ากับวินนี้สองร้อยโลนี้จะต้องปรับประมาณเท่าไหร่
เป็นคร่าวๆนะพี่นะน่าจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ
สมมติสองร้อยโลวินอยู่จะอยู่ประมาณเนี้ย
อ่ะ อยู่ประมาณนี้อ่ะเราจะแจ้งลูกค้าก่อนว่าให้ลูกค้าไปลองใช้งานจริงดูถ้าไม่พอลูกค้าสามารถปรับเพิ่มลงถ้ามีความแข็งขึ้นเอ้ยต้องการอ่อนตัวขึ้นให้ลูกค้าปรับขึ้นเพื่อความอ่อน
อ่า ถ้าคนเดียวแข่งแน่นอน
ใช่คนเดียวแข่งแน่นอนพี่
เพราะ เพราะมันรับน้ำหนักสองร้อยโล
รับน้ำหนักที่สองร้อยโลแล้วอ่า
อ่า
เนี่ยก็จะแข็งขึ้น นะพี่
เฮ้ยนัดแล้วพี่เห็นแบบสปริงบางตัวใหญ่บางอันเล็กมันมีผลกับอะไร
น้ำหนักพี่
น้ำหนัก
น้ำหนัก
อีกแล้ว
ใช่อ่ะเดี๋ยวผมว่า
อันนี้ก็น้ำหนัก
อันนี้ก็น้ำหนักนะแต่สปริงแข็งอย่างเช่น ตัวนี้ดีกว่า
เออมา
อ่ะตัวนี้ดีกว่าที่ว่าพูดกันที่แรกตัวนี้นะเป็นสปริงแข็ง
มาให้เห็นหน่อย เอา
นะครับจะมีจะมีผลยังไงอันนี้นะครับโช้คจากโรงงานไม่ได้ทำอะไรเลยนะลูกค้ามา
อันนี้งานใหม่ๆเลย
ไม่ไม่เลยลูกค้าเพิ่งซื้อมาเอามาให้เซ็ตใหม่
อ่ะลองกดดู
นะครับ
โอ้
กดไม่ลงนะครับแล้วก็คืนปัก
โห อันนี้มันมันเป็นโช้คที่ติดบิ๊กไบค์มันแข็งหน่อย
ใช่พี่เพราะอะไรสปริงข้อหนาสปริง
อ่ะ ลูกค้าบอกไหมเอาไปใส่เวฟอะไร
เวฟร้อยเวฟร้อยยี่ห้า
โอ้โห น้ำหนักนิดเดียว
มัน มันเลยน้ำหนักเลยไม่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมก็ชี้แจงลูกค้าไปแล้ว
เออ
นะครับว่า โช้คเนี่ยมันไม่ได้มีค่าหนืดที่น้ำมัน
เออ
ระบบภายใน นะครับอันนี้เราก็ลองเป็นสปริงให้ลูกค้าดูเห็นความแตกต่างไหมพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนสปริงเลยเหรอ
ใช่
ลูกค้าโอเคเหรอ
ลูกลูกค้าโอเคไหมลูกค้าต้องโอเคเพราะในเมื่อ
แต่เราแจ้งลูกค้าใช่ไหม
เราแจ้งเลยเราจะให้เราจะอัดคลิปให้ลูกค้าเห็นเลยผลของความแตกต่างอ่ะผมจะให้ดูให้พี่ดูความแตกต่างยังไง
อันนี้นัดมันมาแบบโรงงานแข่งเลยเซ็ตแค่น้ำมันได้ไหม
อืม ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ไม่พอเพราะบางทีโรงงานของเขาการสร้างก็คือแกนที่เขาสร้างมา
เออ
สร้างก่อนสปริงจริงๆแล้วสปริงอะมันไม่ได้แข็งนะพี่
อ๋อ ครับ
ผมจะบอกให้
อ่ะ
ก็คือการสร้างของเขาสร้างมาไม่พอดีสปริงไม่พอดีแกน
ครับ
สมมุติว่าอ่า ตัวนี้พี่เนี่ยแกนมันสร้างมาปั๊บนี่มันยาวกว่านี่ครับเขาเรียกว่ายาวกว่า ยังไงนี่นี่ครับเขาเรียกว่าสร้างแกนสั้นทำให้โช้คมันแข็งได้เพราะอะไรพอเราไขลงไปสุดตรงนี้ทำให้สปริงบีบเท่ากับน้ำหนักที่ใช้งานไปแล้วเกือบร้อยโล
โห
อ่ะตัวนี้จะเป็นแบบนั้นจริงๆ
เออ
ซึ่งเราก็ต้องหาสปริงที่ สั้นกว่า
อ่ะ
ประมาณนี้ ให้มันอยู่ได้แค่ติ่มนี้
ครับ
เพื่อให้สปริงมันให้ตัวได้อ่อนตัวลง
ไม่ให้มันล้น
อ่าแต่ถ้าเราบีบไปอย่างเงี้ยเท่ากับว่าค่าเคมันทำงานแล้วมันบีบรัดลงไปอีก
อ่า
แข็งขึ้น
แข็งขึ้น
อ่าแต่ผมดูกดให้ดู
อ่ะทีนี้สปริงนะครับด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนี้เป็น
แข็งขึ้นยังไง ตัวที่เปลี่ยน
เป็นเป็นที่เปลี่ยนสปริงแล้วอ่ะ
เทสลองให้เขาดูนะครับอันนี้เอาตัวแข็งก่อนนะ
เอาตัวแข็งก่อนเอาตัวแข็งก่อนนะ นี่นี่คือโรงงานจ่าเลยติดบิ๊กไบค์มาสดๆร้อนๆ
นี่นะครับ
โอ้ยกระแทกปักปักเลยใส่เว็บร้อย
อ่าแล้วผมมาดูตัวนี้นะครับ
อ่ะ เออว่ะ
อ่าเห็นไหมครับก็คือ
เห็นด้วยตาเนื้อเลย
ผมจะใช้แรงน้อยมากกว่าแล้วก็จะมีค่านุ่มหนึบด้วย
เออ
เห็นไหม อ่าอันนี้ผมก็ชี้แจงไว้แล้วว่าระบบน้ำมันเราไม่ต้องไปเซ็ตมันเพราะโช้คมันเข้าที่ของมันอยู่แล้ว อ่าก็เลยให้แนะนำให้ลูกค้า
อืม
หาสปริงเปลี่ยนไป
ถ้าลูกค้าโอเครับได้
นะครับ รับได้
ทำสี
ทำสีให้เขาไหม
แล้วก็
ใช่ถามว่าถ้าเราไม่มีสปริง
ส่งกลับ
เราตัดได้แบบนี้ไงตัวนี้เป็นตัวตัดอยู่แต่ค่าเคมันจะเพี้ยนจะมองว่าเบี้ยวแต่โช้คใช้งานได้
อื
ไม่เสียหายแต่แค่เราจะมองว่าโช้คเราเอียงองศานิดๆอะไรอย่างนี้
ม นั่นก็ยังส่งสปริงกลับไปให้ลูกค้าเหมือนเดิมใช่ไหมตัวตัว
เหมือนเดิมทุกอย่างพี่ของลูกค้าอ่าเราจะเอาของกลับหมดทุกอย่างเราจะไม่ได้เก็บไว้
ไม่ใช่ว่างานเคมเอาอันนี้ไปอันนี้มา
ไม่มีไม่มีพี่ก็คือของลูกค้าน่องเดียวที่ที่ผมจะไม่เอากลับก็คือพวกซีลสกปรกพวกนี้มันทิ้งอย่างเดียวพี่
ไม่มี ครับ
เราก็ไม่ได้ใช้แต่ถ้าอะไรที่ลูกค้าเป็นเพิ่มเติมแกนถุงลมพวกนี้เราจะให้ลูกค้ากลับไปดูทุกอย่าง
โอเค
ประมาณนี้เลยครับ
โอ้ลูกค้าเยอะจริงๆผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเริ่มต้นจากจากอะไรไม่รู้ความบังเอิญ
เยอะพี่ จากอะไรไม่รู้ความบังเอิญแล้วก็ความชอบนะครับความตั้งใจที่เราอยากมีอาชีพเลี้ยงตัวเองตั้งแต่เราเคยฝันไปแล้วไง
ถ้าเกิดโช้คมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาอยากได้สีสปริงโช้คใหม่แบบแววตาแตกหรืออะไรก็ได้ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนความเป็นโช้คเดิมๆของคุณให้มันหนึบขึ้นให้มันตอบสนองกับกับน้ำหนักของคุณ
ใช่ติดต่อมาทางผมได้เลย
ติดต่อมาเลยที่
บังนัดอู่ทำสี
นะตามแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ตรงนี้
ใช่ครับผม
นัดทำโปรโมชั่นกับ พี เอส หน่อยสิพิเศษอะไรไหมให้กับ เอฟ ซี ที่มาจากช่อง พี เอส
มีพี่ถ้าถ้าติดตามจากคอมพีเอสมานะครับมีลดแน่นอน
มีลดแน่นอน
ครับผม
จากปกติแปดร้อย
ลดแน่นอนเก้าร้อย
เป็นเก้าร้อย
งานการันตีแน่นอนครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเรื่องแพงนะครับเพราะแพงแล้วจบไม่มีอยู่จริงครับ
ครับผมพี่พี่ชอบนัทอย่างหนึ่งนะที่พี่มาวันนี้เพราะว่ารู้สึกว่านัทเป็นคนที่แม่งสู้ชีวิตคนหนึ่งอะ
ผมผ่านชีวิตมาเยอะอะพี่ผมก็เจออะไรมาเยอะนะ
อายุเท่าไหร่แม่ผ่านชีวิตมาเยอะ
อายุยี่สิบเจ็ดเองพี่อายุไม่เยอะแต่ผมทำงานมาตั้งแต่เด็ก
ยี่สิบเจ็ด แกเคยนอนข้างถนนเหมือนพี่ปะล่ะ
ยังไม่เคยจุดนั้นแต่เคยไม่มีบ้านอยู่
อ่ะ พี่พี่ก็ไม่ได้ต่างจากแกเออ
แต่เราก็ต้องสู้เพราะเราต้องอยู่มีชีวิตอยู่ต่อไง
โอ้ยคมกิ๊บเลยเอาประมาณนี้นะเนาะ
ถูกต้อง ประมาณนี้ครับ
ถ้าเกิดใครสนใจก็ส่งมาทั่วราชอาณาจักรนะครับนัดจบแบบบางนัดให้ดูหน่อย
กดนี้นะพี่
เออเออเออ
นี่
แค่นั้นเหรอ
ใช่เนี่ยสไตล์บางนัด
ไปแล้ว